สวัสดีจ้าทุกๆคน วันนี้ได้ส้มตำนะคะ ทุกคนจ๋าแล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ ทุกคนจ๋า นี่เอาไปแช่ก่อนแล้วก็ค่อยเอาไปหุงนะคะ ทุกคนจ๋าเพราะว่า เขาแข็งสักหน่อยค่ะ ทุกคนจ๋าเนาะนี่ก็เลยเอาไปแช่ให้เขานิ่มนะคะ ส้มตำก็จะมีผักสลัดนะคะ ทุกคนจ๋าแล้วก็ ส้มตำปลาร้านะคะ ทุกคน อันนี้เป็นตับย่างนะคะ ทุกคนจ๋าตับย่างนี่ย่างไม่ค่อยไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่นะคะ ทุกคนจ๋า แต่ว่าสุกแล้วค่ะ อันนี้เป็นปลาหวานอบแห้งนะคะ ทุกคน มาจ้าทุกคนมากินด้วยกันนะคะ ตับย่าง <laughs> ตอนใหญ่ๆค่ะทุกคนจ๋าขอโทษขออภัยนะคะ ทุกคนจ๋าถ้า ได้ยินเสียงรบกวนนะคะ เพราะว่าวันนี้เขามาตัดหญ้านะคะ ทุกคน มาจ้าทุกคนมากินด้วยกันนะคะ นี่ขออนุญาตใช้มือนะ มานะจ้าทุกคนจ๋าตับ ตับย่าง นี่ย่างเมื่อเช้าค่ะ ทุกคนจ๋าตอนนี้ก็เริ่มแข็งแล้ว เสียงเขามาตัดหญ้าค่ะทุกคนจ๋า ขอโทษขออภัยนะคะ ทุกคนจ๋าถ้าได้ยินเสียงรบกวนสักหน่อยนะคะ เมื่อเช้าเขาก็ไม่มาตัดนะตอนนี้ทำคลิปทีไรเขามาตัดทุกที มาจ้าทุกคน ส้มตำแซ่บๆเลยจ้าวันนี้ ตับหมูอร่อย <laughs> อยากกินตับหมูย่าง ตอนแรกว่าจะนึ่งข้าวเหนียว ขี้เกียจ มะละกอเหลือนิดนึงก็เลยเอามาตำ มะละกอเป็นเดือนแล้วค่ะทุกคนจ้ะกินไม่หมด ตอนแรกว่าจะไปกินข้างนอก กินไม่ได้เลยค่ะ เสียงรบกวนมากแล้วก็แมลงเยอะมากเลย ทั้งผึ้งทั้งต่อทั้งแมลงวัน นี่ก็ลืมเอาไว้ทำลาบเนาะตับตับหวานเนี่ยนะเนี่ยเอาไปย่างหมดเลย เดี๋ยววันหลังค่อยทำเดี๋ยววันหลังไปเจอค่อยทำกินค่อยซื้อมา อยากกินตับย่างมาก สมใจอร่อยค่ะทุกคนยังกินกับข้าวเหนียวเนาะยังไม่ได้นึ่งหมักได้พอดีเลยค่ะทุกคนจ้ะอร่อยเดี๋ยวกินไม่หมดค่อยห่อไปกินที่ทำงานก็ได้ เอาตับไปห่อห่อไปกินที่ทำงาน กินกับข้าวสวยก็ได้ตอนนี้วันหยุดค่ะทุกคนจ๋าเลยได้มานั่งกินแบบชิลๆหน่อย แล้วก็ ที่ทำงาน หัวหน้าให้หยุดสองวันนะคะทุกคนจ้ะ วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ หยุดติดต่อกัน ก็ดีใจค่ะทุกคน นึกวันนี้จะต้องพูด ซ้ำครั้งที่สองแต่ว่าหัวหน้าเขาเปลี่ยนให้ใหม่ละ ถ้าเราไม่พูดก็ เขาก็จะได้ใจนะ เขาก็จะไม่เปลี่ยนให้เรานี่ก็เลยต้องพูดค่ะ อืมตับอร่อย สุกนะอืม ชอบกินตับหมูกับเลือด เลือดไก่อร่อย แต่ที่นี่ หาซื้อเลือดไก่ยากค่ะทุกคน มันอาจจะมีอะ ที่ร้านเอเชียแต่ว่า มีแต่ว่า แบบที่ เขายังไม่ ยังไม่ทำให้สุกอะค่ะทุกคน นี่ทำให้เป็น อืมส้มตำอร่อยค่ะวันนี้ แซ่บๆวันนี้ กินไม่หมดเนี่ย ที่เห็นกรงอยู่ข้างหลัง เป็นออก ตะแกรงไว้ตกตกปูนะคะทุกคนจ้ะ แฟนซื้อมายังไม่ได้ลองไป ไปตกเลยตะแกรง เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ถ้าไม่ได้ไปไหน เว่อาจจะไปตกปูค่ะทุกคนจ้ะ เดี๋ยวไปดูว่า ไปดูจะมีจะได้เหมือนเมื่อก่อนไหม บางที่ไปก็ได้บางทีไปก็ไม่ได้ค่ะทุกคน เมื่อเช้านะ ย่างยังไม่สุกดีเลยนี่เอามากินแล้วหิวอยาก <laughs> หิวข้าวก็ตอนเช้า อยากกินตับหมูย่างมาก ย่างไม่เสร็จเลย แต่ก่อนไม่เคยคิดอยากกินนะ แบบไม่ได้กินนานมากเลยค่ะ เหลือปลาในตู้เย็นยังไม่ได้ทอด อืม ตับย่างไม่คาวเลยค่ะทุกคน นี่ใส่เกลือล้างแล้วก็ เรียกอะไรนะ อ่า แป้งมันค่ะ ล้างขยำแล้วก็ล้าง ล้างหลายๆรอบไม่คาวเลยค่ะอร่อย อิ่มนะจ๊ะทุกคนจ๋า นี่ก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ทุกคนจ๋าเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน ขอให้เพื่อนๆทุกคนทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าและอ่าเพื่อนๆใครที่เข้ามาใหม่นะคะขอให้ ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันสุขภาพแข็งแรงทุกคนจ้าไปเลยจ้าสวัสดีค่ะ